ครับท่านผู้ชมครับจะพาทุกท่านนะครับ เปลี่ยนกรองดีเซลนะครับอาอาการที่ท่านจะต้องเปลี่ยนกรองดีเซล กรณีที่ท่านเปลี่ยนปั๊มบ่อยๆ แล้วก็ไม่มั่นใจในปั๊มที่ท่านเปลี่ยนนะครับ อา อาการง่ายๆเลยนะครับเครื่องจะสะบัดกว่าปกตินะครับ เหมือนบางทีบางวันบางจังหวะมันอยากจะหลุดจากแท่นเครื่องเลยนะครับ มันก็จะสะบัดแรงหรือสองมันมีอาการวูบนะครับ วูบกระตุกนะครับ ก็คือไอ้เจ้าน้ำนะครับน้ำมันผสมมากับโซล่าแล้วนะครับ แล้วมันก็ติดอยู่ในกรองโซล่าแล้วมันก็เริ่มขึ้นมาท่อเล็กละ เพื่อที่จะเข้าไปหัวฉีดแล้วนะครับ อาการนั้นท่านก็ควรจะเปลี่ยน กรองโซล่านะครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านไปเปลี่ยนกรองโซล่าครับ CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การ สวัสดีครับท่านผู้ติดตามท่านผู้ชม CHANGOK TOUR ONLINE ทุกท่านนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาชะโงก DIY นะครับ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนกรองดีเซล หรือกรองดักน้ำนะครับสำหรับรถยนต์ มิตซูบิชิไทรทันมิตซูบิชิมิราเอ้ยไม่ใช่มิตซูบิชิปาเจโร่สปอร์ตนะครับในเครื่อง สี่ ดี ห้าสิบหก diesel นะครับ ก็เปลี่ยนเหมือนกันนะครับ ไออุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยทำไมเราต้องเปลี่ยนก็คือหนึ่งเราอ่า เติมน้ำมันนะครับ เปลี่ยนปั๊มไปเรื่อยอะไรไปเรื่อยนะครับ ก็จะสังเกตว่ารถมันก็จะเริ่มตึงๆขึ้น แล้วก็เครื่องจะเริ่มมีเสียงดังขึ้น หรือบางครั้งเครื่องสะบัดกระตุกนะครับ กรณีนี้คืออ่า กรองดีเซลของท่านตันนะครับ ไปเติมน้ำมันสกปรกเข้าโดนน้ำเข้าเครื่องบางครั้งนะครับ มันสะบัดเหมือนรถมันจะออกกระเด็นออกจากแท่นเครื่องเลยนะนะครับ ก็ กรณีนี้ก็ขอให้ท่านเนี่ยมาเปลี่ยน กรองน้ำมันดีเซลเลยนะครับ ส่วนวาล์ว วี เอส ซี อะไรต่างๆ ไม่ต้องไปล้างมันครับ มันเสียยากมากนะครับ ไม่เกี่ยวเปลี่ยนกรองดีเซลเนี่ยจบนะครับ เรียบร้อย ส่วนถ้าเปลี่ยนแล้วอะไรไม่แล้วมันก็ยังกระตุกสะบัด อันนั้นค่อยไปเช็คนะครับ แล้วก็ซื้อ วาล์ว วี เอส ซี มาเปลี่ยนได้เลยนะครับ คราวนี้จะพาทุกท่านมาเปลี่ยนกรองดีเซลนะครับ CHANGOK TOUR ONLINE ครับ ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางไปทำกันเลยง่ายๆครับ เราซื้อมาก็ไม่กี่บาทเนาะก็สามร้อยกว่าบาทนะครับ ใช้ของแท้นะ แล้วก็อุปกรณ์ที่จะต้องใช้ก็มีนะครับ อ่าอุปกรณ์ต้องใช้ก็คือมีไอ้เจ้าตัวนี้ นี่นี่เลื่อยโซ่ผมซื้อมาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท นะครับ เป็นกุญแจโซ่นะสำหรับเปลี่ยน อ่ามันสามารถเปลี่ยนกรอง น้ำมันเครื่องเราได้ด้วย แล้วก็เปลี่ยนกรองดีเซลได้ด้วยนะครับ นี่กรองดีเซลมันหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ใช้ของแท้ไปเลยเนาะราคามันไม่ต่างจาก โอ อี เอ็ม หรอกท่านใช้ตัวนี้ไปเลยนะครับ โอ อี เอ็ม สองร้อยกว่าบาทสามร้อยต้นๆเอง ใช้ของแท้ไปโลดครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้นะ บล็อกหรือกุญแจเบอร์ สิบสอง นะครับ แล้วก็ครีมนะครับแค่นี้แหละแล้วก็ที่เหลือก็อย่างที่บอกก็คือมีโซ่กุญแจโซ่นะครับกรณีที่เราเอามือบิดแล้วอ่ากรองมันไม่ออกนะครับขั้นแรกนะครับอ่ามาซูมมาเลยตากล้อง ครับขั้นแรกก็ถอด อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ถอดไอ เขาเรียกอะไรซ็อกเก็ตเป็นเซนเซอร์ของกรองดีเซลนะครับก็ถอดออกให้มันเรียบร้อยนะ เอาไว้แน่น อย่าบอกนะไอ้เครื่องนี้คันนี้ก็ไม่เคยเปลี่ยน
ยัง
ครับกดตัวนี้นะแล้วก็ดึงออกอ่าโอเคแค่นี้แหละตะกี้มันถอดยากผมก็เลย แกะบล็อกมันออกนะครับสำหรับแกะบล็อกออกก็ใช้คีมกดตัวนี้นะครับอ่ากล้องซูมมาเอามาใกล้ๆเลยนะครับ ใช้คีมตัวนี้นะ กดซ้ายขวาด้านในนะครับกดอย่างนี้อ่ากดปุ๊บแล้วก็ดันถอยไปจบมันก็จะออกมานะครับเสร็จแล้วก็คือสามารถถอดได้แล้วนะครับ ก็เบอร์สิบสอง อืม
ครับ
แค่พอประมาณนะครับอืม ตาอะไรตากล้องพ่อลูกอ่อน <laughs> อ้าว โอเคก็เสร็จแล้วนะครับก็มันจะมีสองสายนะครับสายเล็กสายใหญ่นะ เทคนิคเราก็คือกดนะครับกดปุ๊บอ่า แล้วก็ถอยออกถอดดึงออกมานะครับ อืม นะครับกดตัวนี้ นี่นะครับถอยออกมา ตัวนี้เหมือนกันนะครับ กด เอามาซูมใกล้ๆหน่อยเออตากล้องพ่อลูกอ่อน <laughs> นี่นะครับก็ถอยออก อ่า ถอยออกได้เลยนะไม่เป็นไรน้ำมันก็อาจจะเหลือเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองครับเดี๋ยวเราค่อยแยกมัน สายใหญ่นี่มาจากถังนะสายเล็กนี่ แรงดัน โอ้ แน่นมาก ไม่เคยถูกต้องเนื้อชายใด
เรื่องนี้ไม่เคยเปลี่ยน ยังไม่เคยเปลี่ยน
อาจจะเคยก็ได้มันก็แน่นอยู่เงี้ย <laughs> แต่คิดว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริง อย่างอื่นเปล่า อืมเอามาทางนี้น่าจะง่ายกว่า อืม อ่าโอเค เสร็จแล้วก็ ถอดออกมาครับ อ่า เสร็จแล้วก็ดึงยกตรงนี้ขึ้นมาอ่าระวังสายด้วยนะ อืมโอเคครับ เดี๋ยวนะให้นี่เดี๋ยวหายอ่าตากล้องอันนี้ใส่ไว้นี่ก่อนนะ วางไว้นี่แล้วกัน น้ำมันแกล้งทำหกไปเยอะแล้ว <laughs> ก็ดูนะครับท่านขันออกไหมนะครับเอามือบิดออกไหม ถ้าไม่บิดถ้าไม่ออกนะครับก็ ก็โซ่นะครับนี่ ตัวนี้มันจะเริ่มมีบทบาทตอนนี้แหละ <laughs> นะครับ อ่า ก็เอาเข้าไปอย่างนี้นะครับ อืม นี่ครับเสร็จแล้วก็ อ่า โอ้ ครับดึงมาเรียบร้อย อ่าหักออก อือหือ มันทั้งตึงทั้งรื่นเนาะ ทั้งตึงทั้งมื่น เอาอันนี้ออกก่อนแล้วกัน โอ้ได้เรื่องไหมนี่กุญแจร้อยเก้าสิบเก้าบาทนี่ <laughs> เอาส่องซูมหน่อย
ซูม
เอาตากล้องมือลอย นะครับก็ขันออก โอ้มือไม่มีทางออก <laughs> อืมออกมาเลยเอ้ย ระวัง ระวังน้ำมันนะครับ เอาระวังน้ำอ่า
โอ้ยหายไปหนึ่งลิตร
<laughs> นี่นะครับ ก็ขันออกมา เดี๋ยวเราก็เช็ดล้างทำความสะอาดตัวนี้ด้วยนะ ก็ใช้นี่แหละ <laughs> ที่มันออกมานี่แหละ นะครับ นี่ไง ก็โอ้ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย ไม่รู้เคยเปลี่ยนไหม อันนี้ก็ต้องถอดตัวนี้ออกด้วยนะครับ ปกติตัวนี้ใช้มือขันก็ออกแล้วนะ เอาตากล้อง เน้นดูกล้องฮะไม่ต้องเน้นดูนี่ดุ้งดูผ่านอย่างนี้อย่างเดียวเสียสละ <laughs> เพื่อท่านผู้ชม โดนบ่นตลอดเลย นี่ต้องตัดโบนัสแล้ว หืม
เล็กมันเล็กมันเล็ก
มันเล็กเราไม่กล้าขัด เยอะซูมมา ได้วันนี้แหละอันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะคนละอัน ก็อันนี้เตรียมภาชนะให้เรียบร้อยนะครับจะได้ไม่เปื้อนไม่อะไร เสร็จก็เดี๋ยวต้องล้างทำความสะอาดพื้นที่ เพื่อ สุขภาพอนามัยของท่านเอง อือหือ ไม่กล้ารัดแรงไง กลัวแตก ค่อยๆครับใจเย็นๆล่มๆ เอาให้มันแน่นๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็ลองดูแล้วกันได้ไหม พอแน่นๆมันก็ไม่ ไม่ขยับอีก อืมเอา มันจะมีทั้งแบบโซ่แบบสายพาน แบบโซ่นี่แหละจะตึงหน่อย อืม
ไม่แน่นไม่แน่น
อื้อหือ โอ้ยล็อกไว้นะครับหมุนตัวล่างง่ายกว่านะ เออนั่นแหละ เสร็จแล้วก็รวมแล้วนะครับ ก็ เอาออกมา อืม อยากน่าดู ตอนอ่าตอน ถอดไอ้นี้ออกมาใหม่ๆนะครับท่านจะคว่ำไอ้นี้ออกก็ได้นะหรือจะเปิดไอ้นี้ออกก็ได้นะครับ ได้หมดเลยเอาที่สบายใจ นี่ได้หมดนะครับ นี่คือ อ่า เป็นลูกลอยเช็คนะครับ ของเซ็นเซอร์ ตัวนี้มันคือเซ็นเซอร์นะครับ เช็คลูกลอยว่าน้ำมันมาน้ำมันขาดนะ มันมีแค่นี้เองนะ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ถ้า อันนี้ตกก็น้ำมันหมดนะ อันนี้ขึ้นก็มีน้ำมันแค่นี้เองครับ นี่ นี่ครับวาล์วน้ำมัน โอเคนะ เวลาใส่ก็ เอาน้ำมันนะครับดีเซลลูบนิดนึง เหมือนกันตรงนี้ แต่ก็ มืออีกแล้วครับ <laughs> เอาน้ำมันทาตรงนี้หน่อยนะครับ ตอนใส่นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็หมุนตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นตัวเช็คนะครับว่า รถท่านมีน้ำนะครับ ถ้ามันเช็คได้นะ ถ้าปกติถ้ามันเป็นอย่างนั้นแล้วมัน คือพูดง่ายคือน้ำมันจะมานิดหน่อยมันก็เป็นแล้วครับ เครื่องออกอาการแล้วแต่เซ็นเซอร์ยังไม่ยังไม่เตือนนะครับ เราถึงต้อง อ่าเปลี่ยนก่อนนะครับ ถ้าเกิดอาการรถสะดุดนะครับ อ่า รถสะดุดสะบัดสะอึกง่ายๆนะครับนี่แหละกรองดีเซลนี่แหละ คราวนี้เราก็จะล้างเช็ดทำความสะอาดอันนี้นะครับ โอเค ก็ใช้ดีเซลนี่แหละครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาผ้า เช็ด อันนี้ไม่เป็นไรนะไร้สารตะกั่ว หรือเปล่าไม่รู้ มันไม่เหมือน <coughs> พวกน้ำมันเครื่องน้ำมันอะไรนะ อ่าแล้วก็เช็ดทำความสะอาดเดี๋ยวเอาผ้าทิชชู่มาเช็ด ก็จะทำความสะอาดพวกนี้เช็ดให้เรียบร้อยนะครับ อืม ครับอ่ามันก็จะมีอันนี้นะครับแกะออกอ่าแล้วก็จะมีโอ้ เอาโอลิงตัวนี้นะครับใส่น้ำมันไปสักเล็กน้อยนะ อ่าใส่น้ำมันสักเล็กน้อยนะครับแล้วก็ ตัวนี้เหมือนกันนะตรงนี้ก็จะมีน้ำมัน <laughs> มี อ่าอันนี้อีกนิดนึงนะครับแค่แตะแตะ ถูๆพอนะครับ แตะแตะถูๆพอ อ่า แบบนี้แหละ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็จะใส่ อืมตรงนี้เข้าไปแค่นี้ อันนี้ของเดิมนะครับ นี่แหละ ใส่ไว้ก่อนอ่า ของเดิมเอาออก ไปเลย อืมถ้ามันยังดีอยู่ก็เอาไว้นะครับซึ่ง อ่าผมว่ามันก็ยังโอเคอยู่นะ อืม ล้างก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย มือไม้เริ่มอ่อนนะทำหลายทำหลายโปรเจกต์เกินวันนี้ <laughs> อืมสะอาดแล้วเนาะ นะครับตามนี้ อ่าถ้ามันยังมีเราก็โอเคนะอ่าปิดเลย นะครับ อืม เข้าไปเลยครับ ยังงงว่ามันขันยาก ปกติแค่เอามือออกก็ออกแล้วไง มันมีโอลิงอยู่แล้ว แค่ตึงมือก็อยู่แล้วนะครับ อ่า โอเค เสร็จปุ๊บ มันจะมีวาล์วน้ำตัวล่างนะครับ สำหรับเราเปิดทำความสะอาดก็ปิดซะ อ่า อ่า โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อย อันนี้ก็ดูมันสกปรกก็ทำความสะอาดซะให้เรียบร้อยนะครับ อ่า ดูซะ <laughs> ก็เสร็จ ก็ใส่เข้าไปครับ แค่มือพอนะครับ แค่นี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปเช็ดทำความสะอาดแล้วเราก็เอาใส่เลยร้อยหลังจากทำความสะอาดเวลาขันขันด้วยมือพอนะครับ
โอเคครับ
ในนี้อ่าโอลิงด้านในนี้นะครับ เอาน้ำมันแตะนิดๆนะครับ แล้วก็หมุนเข้าตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้มันโดนน้ำมันอยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วง อันนี้ก็หมุนเข้าง่าย พอโดนน้ำมันเสร็จปุ๊บอ่าโอลิงมันจะขยายตัวนะครับ พวกนี้มันทนทานน้ำมันอยู่แล้ว มันก็จะแน่นเองนะครับ แต่ถ้าเราถอดตอนนี้ถอดมือเปล่าไม่ออก ก็ต้องใช้โซ่เหมือนเดิมนะครับ อ่าทำความสะอาดเรียบร้อยก็เอามาใส่ได้เลย ก็อย่าลืมนะครับ อ่า สวิตช์ตัวนี้นะครับ เอาลงไปด้านล่าง อ่า เสร็จปุ๊บ นะครับ ก็ขัน สองตัวนี้ ข้างไหนก็ได้นะ อยากขันตัวไหนเข้าก็เอาเข้าอันนั้นอ่ะ ตากล้องซูมๆเลย อ่า ตามนี้นะครับ อันนี้ก็เบอร์สิบสองนะครับ เอาแค่ตึงมือนะครับ ห้ามแรงเด็ดขาดนะ อันนี้เป็นคาร์บอน เป็นอลูมิเนียมนะครับ ตึงมือพอ โอเค เสร็จนะครับ อ่า แคมนี้นะครับ เอามาแล้วก็ใส่อันใหญ่ เข้าไป ปึ๊ดนะครับ ให้ดังปลึก แล้วก็ กดอันนี้เข้ามา อาจจะยากนิดนึงนะครับ ใจเย็นๆ ระวังหนีบมือ มันแข็งมาก กีบมันเล็กไปไง <laughs> มันกีบไม่ได้สองข้าง เออ อ่าโอเค ก็ดันเข้าไปนะครับ ติดล็อกละ โอเค <coughs> แล้วก็นี้ อันนี้ก็เดินขึ้นมาตรงนี้นะครับ อย่าเพิ่งเสียบนะ แล้วก็ อ่ะตากล้องซูมมานี่นะครับ บิดกดออกมานะครับ อ่า ดันมาเรื่อยๆนะครับ ใส่อันใหญ่ก่อนนะ เอาผ้ามาลองนะครับ กดไปเรื่อยๆ แยกไปเรื่อย
เอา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 
มาหรือยัง
มาแล้วมาแล้ว
อ่า มาหรือยัง
มาแล้วมาแล้ว
อ่า มาแล้วเนาะ
มาแล้ว
อ่า มาแล้วนะครับ มาแล้ว เออ วางผิดอันอีกแล้ว <laughs> อ่านะ
อยู่ด้านล่างอ่ะ
เออ ให้เห็นเนาะ มาแล้วเนาะ เออ มาเสร็จก็ใส่เข้าไปเลย อ่า เลย อ่า โอเคครับ พอเสร็จปุ๊บ ก็คลายออกนะครับ
อ่ะตัด
เอาไม่ต้องออกสุดนะ อ่า ปั๊มดูครับ มาหรือยังนะครับ สังเกต เอาซูมเข้ามาใกล้ๆ มาหรือยังเอ่ย
อืม
อ่า หมดฟองแล้วเนาะ โอเค แน่นแล้วนะครับ ต้องกดไม่ลงเลยนะ โอเค ถ้ากดไม่ลงแล้วก็ กลับบ้าน สังเกตนะครับ ที่เรา อ่า เทคนิคนะครับ คือที่เรา เอาสายเล็กใส่ทีหลังก็เพราะว่ามันกดง่ายครับ พอน้ำมันมาปุ๊บ เราค่อยเอาใส่ แล้วคราวนี้เราค่อยมาไล่ เพราะไม่งั้นมันจะแข็ง เรากดกว่ามันจะมาถึงเนี่ย หอบกินเหมือนกันนะครับ อันนี้เอาแค่ตึงมือนะครับ อลูนอลอยนะ ระวัง อ่า แล้วคราวนี้มาแยกดู เอาแยกจนกดไม่ลงนะครับ อันนี้นะครับ อ่า เอาให้เจ้าของกล้องกดดูดิ ลงไหม เออ ต้องกดไม่ลงเลยนะ อ่า โอเค อ่า ต่อไปนะครับ เอาตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไป อ่า น่ะ มันจะดังแป๊กไปที่วาล์วนะ อ่า วาล์วน้ำมันข้างหลังนะครับ มันจะดังปิ๊ก สัญญาณมันจะโทรหากันละ เป็นเอามาจบก็เช็ดทำความสะอาดนะครับ มันโทรหากันเรียบร้อย <laughs> อ่าเสียบเซ็นเซอร์ทำอะไรให้เรียบร้อยก่อนใส่เซ็นเซอร์นะ อ่าอย่าไปใส่เซ็นเซอร์ก่อนนะ <laughs> มีพุ่ง <laughs> อ่า เรียบร้อยครับ อ่า เดี๋ยวก็ เสร็จนะครับปิดผมเอาไอ้นี่ออกเพื่อความสะดวกนะ เพราะว่ารถ อิตาทวีเขา มีอุปกรณ์ขวางหูขวางตา อ่าเรียบร้อยนะครับ เสร็จเก็บอ่าเดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องดูนะครับแยกตอนดับเครื่องนะตอนสตาร์ทเครื่องเนี่ยไม่ต้องแยกนะตอนสตาร์ทเครื่องท่านแยกยังไงมันก็ยวบนะเพราะว่ามันมีแรงดันผ่านอยู่แล้วนะครับ ถ้าตอนแบบ อ่าดับเครื่องเนี่ยท่านต้องกดไม่ลงนะต้องแน่นปึ๊กเลยอย่างนี้นะครับโอเคครับ ครับท่านผู้ชมครับอ่าคราวนี้เราก็ทดลองสตาร์ทเปลี่ยนทุก สี่หมื่น โล หรือถ้าท่านเปลี่ยนปั๊มบ่อยๆนะครับเปลี่ยนปั๊มบ่อยๆไม่ซ้ำกันเลยหรือว่าไม่แน่ใจนะครับหรือให้สังเกตที่แท่นเครื่องนะถ้ามันสะบัดผิดปกติเปลี่ยนอันนี้เลยนะครับหรือเวลาสตาร์ทดับดับวูบวูบ นะครับมันไม่ใช่อืดๆเหมือนอ่าแอร์โฟนะมันจะแบบเหมือนวูบวูบกดกดวูบวูบแบบงงๆกลางอากาศอะไรเงี้ยครับตัวนี้นะนะครับอ่ากลางอากาศนะครับดับกลางไม่ใช่วูบวูบกลางอากาศหรือว่าแท่นเครื่องสะบัดอะไรพวกนี้นะครับเปลี่ยนตัวนี้ก็หายแล้วไม่ต้องไปยุ่งกับวาล์ว วี เอส ซี เลยนะครับ วี เอส ซี มันจะไปก็ตอนพังนะครับมันพังยากนะครับถ้าเปลี่ยนขยันเปลี่ยนอันนี้บ่อยๆมันจะเกิดกรณีที่ว่าปั๊มข้างๆบ้านท่านไม่ค่อยสะอาดหรือไปปั๊มเก่าๆจะมีปัญหานะครับในกรณีน้ำตันกว่ามันจะเตือนกว่ามันจะ แจ้งให้ท่านทราบเนี่ยมันก็เครื่องสะบัดออกอาการไปก่อนแล้วนะครับ ซึ่งกว่าท่านเห็นระยะลูกรอกไหมครับยาวนะเป็นเขาเรียกเป็นเซนเลยนะกว่ามันจะขึ้นมาถึงระดับที่เตือนท่านนะครับ อ่าเราก็จัดการเปลี่ยนซะเลยง่ายๆนะครับเปลี่ยนได้ตลอดนะ ราคาก็ สามร้อยแปดสิบบาทนะครับถูกมากมายก็เช็คอะไรให้เรียบร้อยก็ไม่มีปัญหานะครับ โอเคความสุขอยู่ที่การปล่อยวางครับCHANGOK TOUR ONLINE ครับ
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย